สวัสดีค่ะ มาดูกันตอนเย็นนะคะว่า จะวิเคราะห์ยังไงนะคะ ที่ทำให้ชีวิตเราเนี่ยนะคะ การดูเส้นลายมือเนี่ยนะคะ ถ้าวิเคราะห์ละเอียดเราก็จะวิเคราะห์ละเอียดเลย ถ้าส่งมาปัจจุบันตอนเนี้ยนะคะ ปัญหาชีวิตมันจะเกิดขึ้นหรือไม่ ความสำเร็จจะเกิดขึ้นกับเราไหม โชคลาภของเรา จะผ่านไปได้ไหม นะคะ การงานเราจะประสบความสำเร็จหรือเปล่านะคะ เรามาดูนะคะอ่ะลายมือนี้นะคะ อ่ะลายมือนี้นะคะที่บอกว่า เส้นไหนคือเส้นชีวิต เส้นไหนคือเส้นสมอง เส้นไหนคือเส้นใจนะคะฝ่ามือนี้นะคะจะมีอันนี้คือเส้นชีวิตบางคนบอกว่าโอ้ยหนูไม่มีเส้นสมองหรอ และหนูไม่มีสมองหรือไงอ่ะ นะคะ นี่คือเส้นใจนะคะ นี่ไม่ใช่เส้น สมองนะคะ อันนี้จะเป็นเส้นวาสนานะคะ ที่อยู่ได้ก็เพราะว่าเส้นนี้นะคะ ค่ะจะเป็นคนทำอะไรตัดสินใจไว ทำอะไรใช้ใจนำนะคะ ดวงของคุณน่ะนะคะ จะไปอยู่กับบ้านเกิดมิได้เลย เพราะว่าอะไร เพราะว่าคือจุดนี้นะคะ จุดนี้คือเส้น ชีวิตอยู่ตรงนี้นะคะ ชีวิตต้องไปเจริญในต่างที่ต่างแดนนะคะ ปัญหาเนี่ยคือคนรอบข้าง คนที่คุณรักคุณไว้ใจนะคะ ค่ะ เส้นใจถือว่าดีนะคะ เห็นไหมคะ เส้นลักษณะเส้นใจนะคะ แต่ปัญหามันเกิดขึ้นจากอะไร ปัญหาเกิดขึ้นที่ว่าเราใช้ใจนำมากเกินไป นะคะทำทำให้บางครั้งอ่ะเราอ่ะตัดสินใจผิด นะคะ ตัดสินใจผิดทำอะไรก็ยังไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะคะ ปัญหาคือเรื่องที่อยู่อาศัยด้วยนะคะ ค่ะ ลักษณะแบบนี้นะคะ ไม่โอเค เพราะว่าหลักทรัพย์ไม่แข็งแรง หลักทรัพย์ก็คือที่อยู่อาศัยของเรามีปัญหา นะคะ ไม่โอเคนะ เรื่องที่อยู่อาศัยก็ต้องดูแลเรื่องสุขภาพของตัวเองด้วยนะคะ นี่คือเส้นชีวิต นี่คือเส้นสมอง นี่คือเส้นใจ ลักษณะของเส้นหลัก นะคะ เส้นหลักๆไม่แข็งแรง เส้นยิ่งเส้นใจด้วยแล้วเสีย อย่างนี้จะหาทำหาโชคลาภยากนะคะ ทำหาโชคลาภยาก เหตุผลด้วยนะคะ แบบนี้ ปัญหาทางใจละนะคะ มันมีปัญหาทางด้านจิตใจละนะคะ ก็ เส้นชีวิตนะคะ เป็นคนที่ใจร้อนหุนหันพลันแล่น นะคะ แต่ยังโชคดีนะ ยังได้เส้นวาสนาตรงนี้ เส้นนี้ช่วยไว้นะคะ แตกเป็นง่ามออกมานะคะ จับเงินได้ไหมจับเงินได้ แต่เงินจะอยู่ไม่ถึง เหมือนกับเงินเข้ามาปุ๊บแล้วก็ออกมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องที่อยู่ด้วยนะคะ ที่มาออกไปปัญหาเกิดจากที่อยู่อาศัยนะคะ ปัญหาจากครอบครัว ปัญหาจากมันหลายอย่างเลย อย่างที่บอกว่าปัญหามันรุมเร้าเข้ามานะคะ ถึงจะมีเงินเข้ามาก็จริงนะคะ แต่มันเก็บไม่อยู่เลยนะคะ ค่ะลักษณะนี้ถือว่าดีหน่อยนะคะ ลักษณะของเส้นหลักๆแข็งแรง คือเส้นชีวิต เส้นสมอง เส้นใจแข็งแรง แบบนี้มีประสบความสำเร็จค่ะ ถึงจะดิ้นรนด้วยตัวเองนะคะ มีดิ้นรนพาตัวเองนำไปสู่ความสำเร็จได้นะคะ มีดาวการเงินขึ้นแบบนี้ดีค่ะ เพราะว่าในแน่ๆหลักทรัพย์แข็งแรงนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ โดยรวมๆนะคะ ฝ่ามือนี้เป็นฝ่ามือที่ดีกว่าที่ให้ดูมานะคะ เห็นไหมคะ เส้นที่มันชำรุดที่มันเสียอันนี้ยังไม่ชำรุดนะ มันแค่ว่าไปไปต่อไม่ค่อยไหวเท่านั้นเองนะคะ ยังดียังได้โชคช่วยนิดนึงนะคะ อ่า ประมาณนี้นะคะ โดยรวมก็ถือว่าโอเคนะคะ แต่ละมือเป็นคนหาเงินเก่งอยู่นะคะ นะคะ นิ้วมือฝ่ามือนะคะ จุดต่างๆบนฝ่ามือนะคะ แบบนี้นะคะ อย่างเงี้ยเส้นบอกว่ามีเส้นอาทิตย์แบบนี้ เส้นอาทิตย์แบบนี้ไม่ดีนะคะ ที่บอกว่าดีแต่มันไม่ดีเพราะอะไรนะคะ เพราะหลายๆอย่างหลายๆจุดนะคะ บางคนบอกมีเส้นอาทิตย์แล้วจะรวย มันไม่เสมอไปนะคะ ต้องดูที่ฐานหลักทรัพย์ด้วยนะคะ ว่าฐานหลักทรัพย์แข็งแรงหรือเปล่านะคะ ได้ก็ยังน้อยก็ยังได้เส้นนี้ช่วยนะคะ ได้เส้นตรงเส้นนี้ช่วย ได้ตรงนี้ช่วย ถ้าเงินเนี่ยเงินเข้ามาปุ๊บแล้วมันก็จะออก เห็นไหมคะ ดาวการเงินมีเข้ามาแต่ว่าเงินมันเก็บไม่อยู่เลยนะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะ โชคลาภมันก็จะคลาดเคลื่อนนะ ถ้าคนที่มีเส้นชำเส้น จุดบางจุดนะคะ ที่ยังมันชำรุด อ่าเนี่ยใจดีเกินไปนะคะ ใจดีใจกว้างหน้าใหญ่หรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ประมาณนี้นะคะ แปลว่าเป็นคนที่รักเกียรติรักชื่อเสียงนะคะ เสียเงินไม่ว่าเสียชื่อไม่ได้นะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะ ขอบคุณนะคะที่กดติดตามกันค่ะ